สวัสดีครับทุกคน Welcome back in Thailand ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถออฟโรดไซส์เล็กระดับตำนาน ที่ยังคงครองใจสายลุยทั่วโลก และในปีนี้ก็ถูกอัปเดตให้สดใหม่ขึ้น กับ สองพันยี่สิบหก Suzuki Jimny Sierra รถที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อความหรูหรา แต่เกิดมาเพื่อความสนุกความอึดและการขับขี่แบบจริงใจใครที่ชอบรถทรงเล็กแต่หัวใจออฟโรดตัวจริง คลิปนี้ดูยาวๆได้เลยครับ แค่เห็นตัวรถก็รู้ทันทีว่านี่คือ Jimny Sierra เพราะดีไซน์ภายนอกยังคงความคลาสสิกแบบทรงกล่อง เส้นสายเหลี่ยมๆชัดเจนดูแข็งแรงและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ตัวถังขนาดเล็กแต่ให้ความรู้สึกบึกบึน กระจังหน้าทรงเรียบพร้อมโลโก้ซูซูกิแบบดั้งเดิมไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ปรับเป็นเทคโนโลยีเลดให้ความสว่างดีขึ้นและดูทันสมัยกว่าเดิม กันชนหน้าดีไซน์มาเพื่อการใช้งานจริง มุมไต่ถูกออกแบบให้เหมาะกับการขับออฟโรด ไม่ใช่แค่สวยงามตัวรถดูสูงโปร่งระยะใต้ท้องรถดีมากเหมาะกับเส้นทางขรุขระด้านข้างตัวรถยังคงสั้นกระชับฐานล้อที่เหมาะสมช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่าย ล้ออัลลอยพร้อมยางที่เน้นการลุย เสริมภาพลักษณ์สาย Furious Rides ได้อย่างชัดเจน หลังคาทรงตรงช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในและการใช้งานจริง ด้านท้ายของรถยังคงเอกลักษณ์ด้วยยางอะไหล่ติดฝาท้าย ซึ่งเป็นเสน่ห์ของจิมนี่มาตลอดไฟท้ายทรงเหลี่ยมดูเรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกทนทานและพร้อมใช้งานหนัก ภาพรวมภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Suzuki Jimny Sierra คือรถที่ไม่ตามกระแสแต่มีตัวตนชัดเจนและยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์โดยเฉพาะสำหรับคนรักรถลุย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารให้ฟีลลิ่งแบบรถออฟโรดแท้ๆ ทุกอย่างเน้นความเรียบง่ายแข็งแรงและใช้งานได้จริงวัสดุอาจไม่ได้หรูหราแต่ดูทนมือทนเท้าและเหมาะกับการใช้งานหนักเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับร่างกายได้ดี นั่งสบายกว่าที่หลายคนคิดแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก ตำแหน่งผู้ขับขี่นั่งสูงทำให้มองเห็นถนนและเส้นทางได้ชัดเจน ให้ความมั่นใจมากทั้งในเมืองและนอกเมือง พวงมาลัยจับถนัดมือควบคุมง่ายหน้าปัดแสดงข้อมูลชัดเจนอ่านง่ายไม่ซับซ้อนจอกลางระบบ Infotainment ถูกอัปเกรดให้รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ใช้งานได้สะดวกขึ้นในชีวิตประจำวัน แดชบอร์ดยังคงดีไซน์เหลี่ยมๆแบบคลาสสิกปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบมาให้กดง่าย แม้ใส่ถุงมือก็ยังใช้งานได้ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่สายลุยจะชอบมากเบาะหลังอาจไม่ได้กว้างมาก แต่เพียงพอสำหรับการนั่งในระยะสั้นถึงกลาง หากพับเบาะหลังจะได้พื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นเยอะ เหมาะกับการขนสัมภาระอุปกรณ์แคมปิ้งหรือออกทริปผจญภัย การเก็บเสียงภายในอยู่ในระดับสมเหตุสมผลตามสไตล์รถออฟโรด อาจมีเสียงลมและเสียงยางเข้ามาบ้างเมื่อใช้ความเร็วสูง แต่ก็ไม่ได้รบกวนจนเกินไปและสำหรับหลายคนนี่คือเสน่ห์ของจิมนี่ที่ให้ความรู้สึกดิบและจริงใจ มาถึงเรื่องสมรรถนะและการขับขี่ ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบหก Jimny Sierra รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อการลุยอย่างแท้จริง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบแท้ๆช่วยให้ผ่านเส้นทางยากๆได้อย่างมั่นใจการตอบสนองของเครื่องยนต์อาจไม่ได้แรงจัด แต่ให้แรงบิดที่เหมาะสมกับการปีนป่าย ทางชันและการขับในสภาพถนนที่ไม่สมบูรณ์ การขับในเมือง Jimny Sierra ให้ความคล่องตัวสูงมาก ด้วยขนาดตัวรถที่เล็กเลี้ยวง่ายหาที่จอดสะดวกมุมมองรอบคันดีทำให้ขับสบายกว่าที่คิดพวงมาลัยเบาควบคุมง่าย แม้ในสภาพการจราจรหนาแน่นช่วงล่างอาจให้ feel แข็งเล็กน้อยตามสไตล์รถลุย แต่ก็แลกมากับความทนและความมั่นคง เมื่อออกนอกเมืองหรือเข้าสู่เส้นทางฝุ่น โคลนหรือทางหิน Jimny Sierra แสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจนช่วงล่างแข็งแรงรับแรงกระแทกได้ดีตัวรถมีน้ำหนักเบาทำให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะทำให้ขึ้นเขาลงทางชันหรือผ่านหลุมลึกได้อย่างมั่นใจ การควบคุมรถทำได้ดีในระดับที่เหมาะสมกับรถทรงสูง การเข้าโค้งอาจต้องใช้ความระมัดระวังบ้าง แต่โดยรวมให้ความมั่นคงและปลอดภัย ระบบเบรกทำงานได้ดีเหมาะกับน้ำหนักตัวรถและลักษณะการใช้งานจริง ในด้าน Ride Experience ต้องบอกว่า Jimny Sierra เป็นรถที่ให้ความรู้สึกสนุกและจริงใจ ทุกครั้งที่ขับคุณจะรู้สึกถึงพื้นถนนการทำงานของช่วงล่าง และการตอบสนองของรถอย่างชัดเจน มันไม่ใช่รถที่นุ่มเงียบแบบ เอส ยู วี หรูแต่เป็นรถที่ให้ความรู้สึกผจญภัย เหมาะกับคนที่อยากหนีความวุ่นวาย แล้วออกไปสัมผัสธรรมชาติ สองพันยี่สิบหก Suzuki Jimny Sierra คือรถที่เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์ชัดเจน รักการเดินทางรักการลุย และอยากได้รถที่พาไปได้มากกว่าถนนปกติ มันอาจไม่ใช่รถสำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่เข้าใจ มันคือรถที่มีเสน่ห์ และสร้างรอยยิ้มได้ทุกครั้งที่ขับโดยรวมแล้ว Jimny Sierra คือรถที่ไม่พยายามจะเป็นรถหรู หรือรถแรง แต่มันเป็นรถที่ซื่อสัตย์กับตัวตนของตัวเอง แข็งแรงทนทานคล่องตัว และลุยได้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเล็กที่พาคุณออกไปผจญภัยได้แบบไม่ต้องคิดเยอะ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบรีวิว รถสายลุย รถขับสนุก และประสบการณ์จริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Furious Rides เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรถมันๆจากเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ